ค่อยไปครับ เอา ครับมา ไปเลย นั่นแหละครับมันจะ ประคองมัน ค่อยไปครับ
เอาแต่รอบนอก ข้างหน้าบ่แม่นเด้อข้างหน้าสององค์ ข้างหน้าสององค์บ่แม่นเด้อ เก้า เอาแต่รอบนอก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 เก้า
อาจารย์
ไปเช้าไปรถไปเช้า
กุญแจอ่ะ มาลูกมา เข้ามานี่ นี่ทางนี้ นี่เข้าทางยายนี่ นั่งลง
ป้าบอกให้มาเอากุญแจจะไปเคลื่อนรถ
จะเสร็จแล้ว อยู่นี่ไม่ร้อนข้างนอกมันร้อน นั่งไป นั่งไป
ตีนหนูดำอ่ะ
ไม่เป็นไร
เมื่อกี้มีคนโทรมา หนูว่าจะเป็นขนส่งเพราะว่า
อาหัง ภันเต สรณะสีลังยาจามิ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาตามเข้ามาเรื่อง ไม่ได้ เอารับเปียก เอาแต่ละหารเนาะเอาแต่ละด้วย เอามาดังๆเลยไม่เอา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ว่านะโม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อัปมาโร มนุสโสติ
เราเดี๋ยวอาจารย์ไหว้พระพร้อมกันนะ สังฆัง ภันเต อุปสัมปทังยาจามะ อุชุงปทุโม ภันเต มัคโค อนุกัมปังอุปาทายะ ไปทุติยา
สาธุภันเตอายัญจะปัญญาทีโปนามาสามเนโรอายัญจะ จันทะ โทโรนามาสามเนโรอายัญจะจันทะสโรนามาสามเนโรมะมะอุปสัมปทาเตขา อุปสัมปทังกตังสมานาสังฆังยาจันติ อาหังสัพพมิมังสังฆังอันเตสามิสาธุภันเตสังโฆยังสังโฆ อิมันจาปัญจปะเอมันจาปัญญาทีปังนามาสามเนรังอิมันจาจันทะโสตังนามาสามเนรังอิมันจาจันทะสรังนามาสามเนรังอันตรายิเกธัมเมสุจิตวา อัตถปัตตกัลละตังยะตวาลตินตุเตนะกัมเมนะอตุเปนะสาอาเสนะอุปสัมปาเทมาติ ธัมมะสันนิฐานังกโรตุ
สาธุเมปันเตสังโฆ อายัญจะปัญญาทีโป อายัญจะจันทโสโร อายัญจะจันทสโร อายัสสมะโตปิติปัญญาสาอุปสัมปทาเปกา ยาติสังฆสาปตะกลังอาหังปัญญาทีปัญจาจันทโสรัญจาจันทสรัญจาอันตรายิเกธัมเมปุญญยัง โสนามิปัญญาทีปะอายันเตสัจจคาโลปุตตะคาโล ยังกาตังตังปุญญาปิสังฆังอภิสิวัตปังอาสังฆังอภิสิวัตปังสันติเตเทวทูตาอาภาธาพุทธัง อันโต วิลาโส โสโส อาปมาโต มนุสโสติ ปุริโสติ ปุริโสติ อานะโกติ นาสิกายปโต อนุญาโตติมาตาปิตุหิ ปาริปุณณวิสติวัสโสติ ป ภิกขุนันเตปัตตจีวรัง อินทโมติ โกนามะเตอุปะ อินทโมติ
ที่มา
อย่าเดินชนได้ไหม
อายในเด้อสาวแหล่ ให้อายหาเงินหาคำสะก่อน
เออ
เพียงปานไหนก็สิมาขอเอา
ไปอยู่กับอาปู
ไม่อยากเต้น
เฮ้ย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  เชิญ ได้มาพบคนงามชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา อาบายได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญขอแต่ว่าความสามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญพร้อมเป็นสีไอ้ขอฝากข้าน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปราณี และเห็นใจ ไอ้นี่จากบ้านนา มาหาน้องความประคองความหา
ไปนั่งในรถก็ได้
ให้สดใส ยังแต่น้องคนดีบ่เห็นใจเรื่องที่ว่าอายยากจน คนบ่ มี
เสียค่าก็ยังไงนะครับ
ไอ้จะหาเงินทองไปขอแต่งกระดอกแค่อายพอจะไปขอให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วันที่มา ยกย้ายใส่เอวครับรอบนี้ เอาใจสาวแหล่สักก่อนครับ ลูกสาวหลาลูกสาวหลาคนงาม พิเศษผู้สาวเด้อผลงานก่อนนี้ครับ สำเนียงแล้วหวานน้ำตาย้อยหยด นั่งรถมาไกลจากถิ่นอีสาน ท่องเที่ยวเราเลี้ยวให้ใจเบิกบานบุญผมสมภารผ่านผ่านให้มาแม่ก็มาเจอกันน้องพูดจา แน่ ลงแพ้ใจหยุดสมุทรสงครามสายน้ำแม่กองเกี่ยวใจลงแดนงามนิดเมืองสายน้ำสาวเวลา มาลา ดำใจ
เอามาที่พี่อยากพูดเกี่ยวแบบลำไทยพี่อยากพูดเกี่ยวแบบลำไทยลำสับไปสั่งให้คนกันไปไอ้สั่งให้คนเดินก็นานนะทางลางเลี้ยงนางมาเดินคนไทยแล้วก็
ไม่ยอดยายีเอ้ย
แม่ไปสตาร์ทรถให้แป๊บนึง
แสดงมันถูก ได้ไป ที่สวนรักนา